เดินละ
ใช่
นั่นแหละ กำลังย่างปลาบ่เอาไปก็
อืม
ไป
ไปเที่ยงกำลังคั่วปลาย่างสู่กันกิน กินข้าวทง นี่จะปลาขาวหน่อย มันตัวใหญ่ได้กินตัวน้อยๆไปก่อน มีบ้านจมปลา เหี้ยแตกหน้าแตกตา หนักหลายปลาขาวน้อย
อันอันที่เขามากันก็ยังว่าที่ข้างปลา
อันนี้ก็ปลาขาวน้อยอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งพอได้ขืนมาอยู่น้ำพุ่น
ทำไรนี่นะ ที่ผมดีกว่า
จะได้ซื้อไว้ให้สักตัวอยู่ จะได้ซื้อเขาไปให้สักตัวอยู่
ยกขึ้นสูง
เอาพัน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 ดีๆ
มันต้องดีครับเดี๋ยวนี้ เอาทำไปดี
ส่วนสัมภาระ
เนี่ยมันคือ ดีกว่า
การเดินทาง
เอามาทางทางให้เรา
หาไปทีเนี้ย
อืม
อย่าไปนิ่งๆเด้อ
กองไฟจ้ะ
อืม อันนี้ปลาตัวเดียวด้วยนี่พาเครื่อง มาอีกเครื่องหนึ่ง เป็นโตเครื่อง
ขยายไปด้วย
อืม โตเครื่อง
อยู่ที่โอบ่เห็นไอ้มาเบิ่งดู พี่โออยู่ไสฮะบ่มีเลยแม่ ถ่ายสองเที่ยวบ่เห็นหาไม่เห็น
อยู่ในกล่องถ่ายรูป คนละโปรแกรม
เออมันมีอยู่แต่ถ่ายไว้มันก็บ่เห็น
อยู่ในกล่องถ่ายรูปนั่นล่ะ
ถ่ายสองสองสองเลยมันตัดไปสองเที่ยวคือบ่เห็นมัน ไปอยู่ซอยใด มันจะรูปไง
ผู้ใดไปนอนจริงแล้วออมจะข้างโขดหินนี่
รูปเด้รูปขึ้นมาหันเด้ มันมีดอกไว้ถ่ายเอามันดอกใจมัน
เอาใส่ละกินข้าว ไปจ้ำของเขาเห็นบ่หันก็ไปจ้ำ ไปจ้ำ
มันมีอยู่ตัว
ของเขากับน้ำจิ้มอยู่หันไหม
ไหน
ย้วนพุ่นน่ะมองเต้นพุ่นน่ะ สาราพักพิงพุ่นล่ะ อาสมคนเฒ่าพุ่นล่ะ
เราจะถ่ายปลาถ่ายยังไม่เห็นเลยไหม
เห็นบ่ล่ะเห็นบ่ล่ะ
บ่เห็น ฮะ ถ่ายบ่เห็น บ่ถ่ายสิเห็นเนาะ ถ้าบอกถ่ายปลาถ่ายน้ำถ่ายหยังไปแบบนี้ บ่เห็นนะมันสามนาทีเลย มันบ่ขึ้นบ่ได้กดเก็บนะ เนื่องจากว่ามันเขาเองนะ
เป็นติดบ่สองคนนี่เป็นไงเนาะมันจะติดบ่เนาะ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 
ติดอยู่ต่อใจเย็น
ใจเย็นเตะ
มันใจเย็นเพราะน่ะกินปลาเพราะน่ะตัวไง
มาเด้อมาเด้อมากินปลาเด้อบานนี่
ไปไง ยืน
ผู้ใดกล้าเอิ้นพ่อใหญ่วะ
เอาไหมเอาไหม
โอ้ยย่างปลาข้าว ย่างกระเทียมโทน
เอามาเอามา
อ่ะแซ่บ